รีวิวต่อเนื่องครับ กำลังขึ้นเดินเขาสองฟากฝั่งนะฮะกรมทางหลวงปลูกไม้สัก ฝนตกด้วยโอ้โหเขียวจะอุ่มเลย ไม้สักสวยๆทั้งนั้นเลย ถนนสองศูนย์หนึ่งสาม มาจาก ด่านซ้ายแล้วก็มาจาก นครไทย ตอนนี้อยู่บนถนนสองหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งสาม เดี๋ยวจะไปเจอ ถนนเส้นหนึ่งสองครับเส้นหลักสี่เลน วิ่งจากพิษณุโลกไปเขาค้อไปเพชรบูรณ์ไปหล่มสัก ใกล้แล้วครับใกล้แล้วจะสุดสายสองศูนย์หนึ่งสามแล้วครับ ไก่อบโอ่งส้มตำ อืมมีสตอด้วยเหรอ
นั่นน่ะถึงถามว่ามีสตอค่ะ
เอาปลูกไงแล้วดินดีอ่ะ
วัดบึงกระดานพระ
จามอัดเชยอัดเชย บ้านแยงครับตอนนี้บ้านแยง นครไทยบ้านแยงตำบลบ้านแยง อยู่เขตจังหวัดพิษณุโลก ขึ้นเขาเดินเยอะ โดยเฉพาะไหลทางอ่ะปลูกต้นสักเต็มเลย กรมทางหลวงปลูก ตาสีตาสาเนี่ยไม่ค่อยปลูกไม่ค่อยเข้าใจ ปลูกแนวรั้วใช้ไม้สัก รองสวยเหมือนเลยกับแนว กรมทางหลวง เดี๋ยวไม่ทำลมสักเลี้ยวซ้ายครับหกสิบโลครับเพชรบูรณ์ร้อยแปดโลครับพิษณุโลกเลี้ยวขวาครับ หกสิบแปดโลนะ พิษณุโลกนี่ อำเภอเขาค้อก็เลี้ยวซ้ายอ่ะกลับนิดเดียวเขาค้อแล้ว นี่ถึงถนนหนึ่งสองแล้วครับบทสิ้นสุดสองศูนย์หนึ่งสามครับตรงนี้ฮะ บ้านแยงครับบ้านแยง
อีกสามร้อยเมตร
นี่
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสิบสอง
นี่เทียนเป็นลูกสิบสองแล้วนะครับ หลุดมาจากบ้านแยงก็เจอนี่เลยครับนี่ฮะบ้าน บ้านแยงนี่สี่แยกนะแยกแยกแยกสามแยกที่จะเลี้ยวซ้ายไปเขาค้อไปหล่มสักอ่ะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสิบสอง
เนี่ยแยกนี้แหละ
นี่เราไปเลี้ยวขวาแต่รถหมายเลขหนึ่งสองไง เส้นหลักของประเทศไทยอ่ะ เนี่ยบ้านแยง นี่หมายเลขสิบสอง ซ้ายขวานี่สิบสองตรงนี้สอง สองศูนย์หนึ่งสามสิ้นสุดตรงนี้ครับ